The Goring เป็นโรงแรมแห่งเดียวในโลกนะคะ ที่ได้ตรา Royal Warrant จาก Queen Elizabeth ที่ สอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดื่มชา Afternoon Tea ที่นี่กันเลยค่ะ ไม่มีอะไรจะรู้สึก royalty มากไปกว่าการได้ทาน Afternoon Tea ในโรงแรม ห้า ดาว โรงแรม The Goring เป็นโรงแรมที่เคทมิดเดิลตันได้ประทับในคืนก่อนที่จะอภิเษกสมรสกับเจ้าชายวิลเลียมค่ะ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมเก่าแก่นับร้อยปี ซึ่งดำเนินการและบริหารโดยตระกูล The Goring เป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้กับพระราชวัง Buckingham Palace มากที่สุดค่ะ เวลาสั่ง Afternoon Tea เขาจะมาเป็น stand เรียกว่า Afternoon Tea Stand ชั้นล่างจะประกอบด้วยแซนด์วิชนานาชนิด ปกติแล้วจะมีอยู่ สามถึงห้า ไส้ แซนด์วิชนี่จะเป็นอันเล็กๆ ถือทานได้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าต้องใช้ส้อมกับมีด เขาเรียกว่า finger sandwiches นะคะ พอทานแซนด์วิชเสร็จแล้ว เขาก็จะมีสโกนห่อผ้าไว้เพื่อกันว่าเดี๋ยวสโกนมันจะเย็นชืด สโกนเนี่ยจะเสิร์ฟมาพร้อม clotted cream clotted cream นะคะ กับแยม แยมอันนี้มีสองชนิดนะคะ คือแยมสตรอเบอรี่กับแยมราสเบอรี่ บางโรงแรมมีแยมถึง ห้า ชนิดค่ะ เมื่อทานสโกนเสร็จแล้วก็จะต่อด้วย pastry ซึ่งปกติแล้วตามโรงแรมต่างๆ จะมีให้อยู่ประมาณ ห้า อย่างค่ะ วิธีการทานสโกนนะคะ ปกติแล้วเขาจะให้สโกนมาอาจจะเป็นรสธรรมดากับรสผลไม้แห้งแล้วแต่นะคะ วิธีการทานมีสองอย่างค่ะ หักตรงกลางนะคะ แบะเข้าไป วิธีแรกนะคะ เรียกว่า Devonshire Cream Tea นะคะ ทาครีมก่อน แล้วก็ทาแยมค่ะ อันนี้เป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะ วิธีที่สองนะคะ ทาแยมก่อน แล้วก็ทาครีมค่ะ วิธีนี้นะคะเขาเรียกว่า Cornish Cream Tea นะคะ สองวิธีนี้มีของเหมือนกันแต่ลำดับการทาไม่เหมือนกันนะคะ คนทา Devonshire เนี่ยเขาบอกว่าเขาทาอย่างเงี้ยเขาทาได้ง่ายกว่า เวลาทานแล้วครีมไม่เลอะจมูก เพราะว่าปกติถ้าโปะครีมข้างบนเนี่ยมันจะเป็นสูงๆใช่ไหมคะ ทานแล้วอาจจะครีมเลอะจมูกไม่สวย เขาบอกของเขาอย่างนี้ ทาแล้วทานไม่เลอะจมูก แล้วก็แยมในสมัยก่อนเป็นสิ่งที่แพง เพราะฉะนั้นควรจะเอาของแพงโชว์ให้เห็นข้างหน้าค่ะ ส่วนฝั่งคอนวอลเขาก็ไม่ยอมนะคะ เขาบอกของเขาอย่างนี้ดี เพราะว่าแยมของเขาอย่างนี้ทาง่ายกว่า แล้วเวลาทานถ้าเขากัดลงไปแล้วเจอรสชาติครีม เขาบอกว่ามันอร่อยกว่าค่ะสโกนแท้ๆของอังกฤษเนี่ย เวลาทานแล้วอาจจะรู้สึกแห้งคอนิดนึง จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมสโกนถึงทานกับน้ำชาค่ะ ส่วนสโกนเชฟเพนนีนะคะ ก็ต้องบีครึ่งแล้วก็ทาแบบนี้เหมือนกัน แต่เชฟเพนนีชอบทาแบบนี้ค่ะ ทาง่ายกว่าสำหรับเชฟเพนนีค่ะชาที่เป็น signature ของที่นี่นะคะ ก็คือ Fortnum and Mason Royal Blend ที่ได้ชื่อ Royal Blend ก็เพราะว่าชาตัวนี้เคยเป็นชาที่เขาผสมพิเศษให้กับ King Edward the Seventh ในสมัย หนึ่งเก้าศูนย์สาม ก็คือร้อยกว่าปีมาแล้วนะคะ ชานี้เป็นการผสมระหว่างชาซีลอนกับชาอัสสามนะคะ เวลาดื่มจะรู้สึกว่าชาเนี้ยมันลื่นไม่ขื่นขื่นฝาดฝาดอะค่ะ แล้วก็มีรสชาติของน้ำผึ้งนิดๆนะคะ หอมชื่นใจค่ะโรงแรม The Goring นอกจากจะได้รับตรา Royal Warrant จาก Queen Elizabeth ที่ สอง แล้ว เขายังมีห้องอาหาร The Dining Room ซึ่งได้รับรางวัล หนึ่ง มิชลิน โดยเมนูเด่นของเขาก็คือ Egg Drumcubble ก็คือ lobster กับซีฟู้ดคลุกเคล้ากับเยลลี่ เป็นอาหาร starter ทานเล่นที่สดชื่น ทานแล้วไม่หนักท้อง เป็นเมนูที่หายากในปัจจุบัน ถ้าอยากทานต้องมาที่นี่เท่านั้นค่ะใครที่อยากลิ้มลองสโกนแบบต้นตำรับของแท้ชาวอังกฤษ เสิร์ฟพร้อม clotted cream สั่งตรงจากอังกฤษเช่นกันนะคะ สั่งได้ที่เชฟเพนนีค่ะ